สวัสดีครับวันนี้ผมจะพา เดินทางไปตามถนน จากบ้านดอนหว่านถึงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผม ขณะนี้ผมก็ สิออก ปากทางนะครับกำลังสิออกปากทางบ้านดอนหว่านนะครับ จั่งใดก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้นำแหน่เด้อครับ ขณะนี้ผมก็มาถึงตลาดแลงของบ้านดอนหว่านนะครับที่อยู่ปากทางนะครับ พอมาฮอดปากทางนี้นะครับ หม้องนี้จะเป็นตลาดแลงบ้านดอนหว่านนะครับ ปากทางเนี่ยนะครับคันเราเลี้ยวซ้ายก็สิเข้า อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับเลี้ยวขวาไปทางอำเภอวาปีนะครับ ผมสิออกจากปากทางนะครับ ช่วงนี้ก็อันตรายแหน่จักหน่อยนะครับมันเป็นทางโค้งและเป็นถนนใหญ่เนาะครับ ซึ่งมีรถสัญจร ด้วยความเร็วสูงนะครับผ่านเส้นนี้ตอนนี้ผมก็ออกมายังถนนใหญ่แล้วนะครับ เพื่อสิมุ่งหน้าไปยังอำเภอวาปีปทุมนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนหมายเลขสองศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ถนนช่วงนี้สิเป็นสี่เลนนะครับสี่เลนยาวไปประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ จั่งสิเป็นถนนสองเลนนะครับคันเราตรงไปเรื่อยๆก็สิไปอำเภอวาปีปทุม ไปอำเภอ สามารถไปอำเภอนาดูนก็ได้ครับ แล้วก็ไป อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับแล้วก็คันตรงไปอีกก็สิเป็นอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถเข้าเป็น ยังตัวเมืองบุรีรัมย์ได้นะครับ สภาพถนนในช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับสามารถแล่นได้ทั้งซ้ายทั้งทางขวานะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาช่วงถนนสองเลนนะครับสองเลนในช่วงนี้ กินระยะทางประมาณสามกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแยกบ้านงัวบาแล้วนะครับ นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปหม้องนี้จะเป็นบ้านงัวบานะครับ เราก็ตรงไปกันต่อครับมุ่งหน้าไปยังอำเภอวาปีปทุมนะครับผม บรรยากาศที่ทุกท่านกำลังเห็นก็เป็นช่วงแลงนะครับ อากาศกำลังดีเลยครับช่วงนี้ อากาศบ่ร้อนปานใดนะครับเย็นๆนะครับแล้วก็บ่หนาวครับ ตอนนี้เราก็กำลังสิเข้าช่วงถนนสี่เลนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ เป็นสี่เลนสั้นๆนะครับช่วงนี้กินระยะทางประมาณ สามกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าในช่วงสี่เลนช่วงนี้สิเป็น อ่า ชุมชน ค่อนข้างสิชิดถนนนะครับ เพราะฉะนั้นการขับรถต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ อย่าขับเร็วนะครับ แต่ว่ารถที่ผ่านเส้นนี้ค่อนข้างขับเร็วกันนะครับ ในอนาคตอาจสิต้องมีสัญญาณเตือนหรือว่า อิหยังที่เฮ็ดให้มีความปลอดภัยหลายขึ้นเห็นบ่ครับ สองข้างทางบ้านเรือนผู้คนค่อนข้างชิดถนนแรงครับ ต้องขับช้าๆนะครับ มาถึงจุดนี้ครับ จริงๆในคลิปผมก็บ่ได้ขับเร็วนะครับ แต่ว่าผมเร่งสปีดความเร็วตอน มาตัดคลิปเฉยๆนะครับ เราก็กลับมาเข้าช่วงถนนสองเลนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสามกิโลคือกันครับ บ่โดนนะครับ บ่ไกล เดี๋ยวเราก็สิถึงอำเภอวาปีกันแล้วนะครับ หลังจากผ่านสามกิโลของสองเลนเราก็เข้าสู่ช่วงสี่เลนอีกครั้งหนึ่งครับ สี่เลนช่วงนี้ก็สิเป็นสี่เลนยาวจนเข้าถึงอำเภอวาปีปทุมเลยนะครับ รถโดยสารที่กำลังเห็นนะครับ เป็นรถโดยสารสายขอนแก่นสุรินทร์นะครับ เป็นรถโดยสารหลักของผู้คนในย่านนี้เลยนะครับ ที่สิเดินทาง เข้าตัวจังหวัดครับ ผิวจราจรช่วงนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ต้องระมัดระวังในการขับขี่โดยเฉพาะเลนฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้เราก็เกือบถึงวงเวียนวาปีแล้วนะครับ คันตรงไปสิเข้าอำเภอวาปีปทุมนะครับ แล้วก็ไปยังจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คันเลี้ยวขวาสิไปยังอำเภอ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ นี่แหละครับ เป็นวงเวียนวาปีปทุมนะครับ คันมองจากมุมสูงจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงไปก็เข้าอำเภอวาปีแล้วก็ไปร้อยเอ็ดนะครับ คันไปทางขวาสิไปอำเภอพยัคฆ์นะครับผม ตอนนี้ผมก็สิเบี่ยงออกไปทางอำเภอพยัคฆ์นะครับ มันก็สิเป็น งงๆจักหน่อยนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังคันรถหลายๆนะครับ ซ้ายมือตรงนี้สิเป็น โรงเรียนเมืองวาปีปทุมนะครับผม ด้านขวามือครับ อ่า เป็น โรงพยาบาลวาปีปทุมนะครับ เราขับมาเราก็สิเห็นโลตัสวาปีปทุมอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นโลตัสที่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แล้วก็สิมีปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ บ่ว่าสิเป็นปั๊มเอสโซ ปั๊ม ปอตอทอนะครับ เมื่อที่ผมขับผ่านช่วงนี้เขาเจ้าก็กำลังเฮ็ดถนนนะครับ ขยายถนนออกไปอีกนะครับผม ตอนนี้เราก็ออกมานอกเขตเมืองจักหน่อยแหน่ล่ะครับ สิสังเกตเห็นว่าหลังจากเลยปั๊ม ปอตอทอออกมานะครับ สิมีร้านขายเกลือค่อนข้างหลายนะครับ ทั้งสองข้างทางนะครับ เป็นถนนสายเกลือดีๆนี่เองนะครับ บรรยากาศช่วงแลงสวยงามมากครับ ตอนนี้ทางขวาเนี่ยพระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะครับ สวยงามมาก ผมอยากหันกล้องไปให้เบิ่งเลยครับ แต่ว่าขับรถอยู่หันบ่ได้ครับ
Wow.
อยากให้ผมขับพาไปเบิ่งหม้องใดก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ